กขหกต้นเตี้ย น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับ ต้นนะครับ ดำต้นเดียว สีห่างๆนี่จักหน่อยนะครับ ประมาณแขนละสามต้นนะครับ นะครับประมาณ ยี่สิบห้าเซน นี่ครับ ก้าค่อนข้างจะกีบนะครับสำหรับ แปลงนี้นะครับตานี่ที่โต๊ะไกวนะครับ คือโต๊ะเกิดผุ่นนะครับ อันนี้ดำหน้าแรงไปเมื่อวานนี้ครับ วิธีการนะครับหรือว่าสูตรนะครับดำหน้าผู้เดียว นาดำหนึ่งต้นหนึ่งคนนะครับก็คือ นี่ครับ เอามัดกาไปเลี้ยงไปยายไว้หลายๆนะครับ มันจะจะคือ มีหมูมาดำซอยนะครับหรือว่ามีเพื่อนร่วมเดินทาง นะครับมีทีมงานนะครับ นี่ครับผมก็จะใส่สูตรนี้ครับ พื้นที่ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ดำไปแล้วยี่สิบมัดนะครับ กะพึ่งหนึ่งในสาม คาดว่า จะใส่กาอยู่หกสิบมัดนะครับ อันนี้คือ ทันมดนี่ก็คือ อ่าห้าสิบมัดนะครับมีเอามาจาก หน้าธงเถียงนะครับอยู่ยี่สิบมัด เพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับ นี่เป็นกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้า เบอร์สิบแปดนะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ น้อยกับต้นใหญ่กับต้นกีบกับต้น เข็มกับต้นแลบกับต้นนะครับ ความห่างประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับหรือว่า สามต้นนะครับ ประมาณนี้ครับยี่สิบสองกรกฎาคมหกแปด นะครับทุกปีเพิ่งเริ่มดำมือแรกนะครับ แต่ว่าปีนี้ดำได้ ประมาณเดือนครึ่งแล้วนะครับ ลงมือปักดำวันที่ แปดมิถุนาถอนกาวันที่เจ็ด มือนี้ดำน่านหาเก้าวันที่ ยี่สิบสองกคหกแปด กับวิธีการทำนาแบบดำมือ นาดำหนึ่งต้น นะครับ กับ สโลแกน ดำด้วยมือ แบ่งปันด้วยใจ นะครับ สูตร ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อ นะครับขายวันลูกนะครับนั่นคือ ดำซาสุดลาสุดใหญ่เกินเดือนสิงหา แล้วก็เก็บเกี่ยว เดือนธันวานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ มาดำหน้าน้ำกันนะครับเด้อ สวัสดีครับแก้ว